สหรัฐมีเมื่อวานมีคนไทยในสหรัฐนะคะที่เสียชีวิตนับเป็นรายที่ 3 เป็นชายไทยอายุ 51 ปีค่ะทำงานเป็นสื่อมวลชนให้กับสำนักข่าว AP นะคะก็คือคุณอนิกเจษฎานันท์ ตอนนี้ทางครอบครัวออกมาเปิดเผยบอกว่าคุณอนิกมีความรู้สึกไม่สบายเหมือนจะติดไวรัสโควิด -19 ก็ไปหาหมอ 2 ครั้ง หลังจากนั้นหมอให้ยากลับบ้านมาค่ะกักตัวอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ที่แมนแฮตตันอาการไม่ดีขึ้นไปหาหมอรอบที่ 3 สุดท้ายเสียชีวิตด้วยโควิด -19 แต่ว่าตัวคุณอนิกเนี่ยยังมีอาการป่วยโรคอื่นๆซับซ้อนอย่างอื่นด้วยนะคะ ทำงานอยู่ที่สำนักข่าว AP ค่ะแล้วก็ย้ายมาประจำอยู่ที่เมืองแมนแฮตตันตั้งแต่ปี 1993 ปกติแล้วเป็นคนแข็งแรงนะคะออกกำลังกายวิ่งเป็นประจำไปร่วมแข่งขันนิวยอร์กมาราธอนมาด้วยปีที่แล้วนับเป็นคนไทยรายที่ 3 ที่เสียชีวิตจากโควิด -19 แล้วก็ถือเป็นคนแรกของสื่อมวลชนมืออาชีพของอเมริกาที่เสียชีวิตจากโควิด -19 ค่ะ